อ่ะเดี๋ยวมาดู อีกคันหนึ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> อีกคันหนึ่ง อันนี้ก็เป็นนาเถ้าแก่ นาเถ้าแก่รถเกี่ยวเอง เพราะว่า คือ เถ้าแก่รถเกี่ยวนี่ส่วนมากนี่ จะได้เกี่ยวตอนสุดท้ายเนาะแต่ทีนี้ เขาของเพิ่นปีนี้ดวงดี สุกก่อนพี่น้อง <laughs> สุกก่อนก็เลยต้องเกี่ยวก่อน เพราะว่าโดยส่วนมากแล้วนี่ เถ้าแก่ที่มีรถเกี่ยวนี่คือ จนเข่าจนสุกจนง่อมเหมือดพี่น้องค่าแต่รับจ้างเนาะ แต่ปีนี้นี่ เขาได้เกี่ยวเร็ว ก็ข้าวก็ สวยไม่สวยก็สภาพนี้แหละพี่น้อง ข้าวเหนียวกข6นี่ อันนี้เป็นรถของเขาเองพี่น้อง เถ้าแก่ก็ที่ผมไป สัมภาษณ์ไป ลูกเขยก็ที่สัมภาษณ์ไปเมื่อคลิป ก่อนหน้านี้แหละพี่น้อง อันนี้ก็ มาขับรถทีนี้หลังจากสัมภาษณ์แล้วก็ มาขับรถพี่น้อง นี่ คันนี้ก็ ไร่ละพันคือกันพี่น้องไร่ละพันเหมือนกัน คือมาตรฐานทั่วไปพี่น้องมาตรฐานทั่วไป สำหรับมุกดาหาร ก็800 900 1,000อยู่ที่หน้างานพี่น้องอยู่ที่หน้างาน ปีนี้นี่ ราคาลงกว่าปีที่แล้วอยู่พี่น้อง ปีที่แล้วนี่มีแต่พัน 1,100 1,100 1,200ส่วนปีนี้นี่800 900 1,000น่าจะยืนพื้นอยู่ประมาณนี้นะ คิดว่านะ แต่ก็ไม่รู้ยังไงเดี๋ยว จะได้ถ่ายให้พี่น้องได้ดูเรื่อยๆพี่น้องได้ถ่ายให้พี่น้องได้ดูเรื่อยๆ สำหรับไป ฤดูการเก็บเกี่ยวเนาะ นี่ สภาพนาก็ แปลงเล็กแปลงใหญ่ก็ประมาณนี้พี่น้องเนี่ย แปลงเล็กแปลงใหญ่ คันนาสูงคันนาต่ำ ก็ประมาณนี้แหละ เนี่ย สภาพทั่วไป ก็ประมาณนี้พี่น้อง นี่ ไร่ละพัน อันนี้เป็นลูกเขยเถ้าแก่ขับพี่น้อง เกี่ยวข้าวของตัวเอง ไม่รีบไปเรื่อยๆ เพราะว่าช่วงนี้ก็ข้าวก็ กำลังเริ่มสุกเป็นช่วงที่กำลังเริ่ม งานก็ยังไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ ก็เลยเกี่ยวของตัวเองไปก่อน นี่ ไร่ละพัน คูโบต้า มีแต่70พี่น้อง มีแต่70ส่วนมากเนี่ย แถวมุกดาหารมีแต่70สเปดส่วนมากคูโบต้าเยอะพี่น้อง รถใหญ่บ่ค่อยมี เพราะว่า ก็คือว่าเนาะคือ มันอยู่ที่พื้นที่ด้วยพี่น้องอยู่ที่พื้นที่ บางคนก็บอกว่า ไร่ละพันมันแพงว่าสัตว์ <laughs> ถ้า ไร่ละ500 600นี่พอดี ก็คือ ตามหลักแล้วก็มันก็น่าจะประมาณนั้นเนาะ แต่ทีนี้ก็อย่างที่ผมเคยพูดไว้ว่า ไอ แต่ละพื้นที่มันบ่คือกันพี่น้องมันบ่คือกัน บางพื้นที่ก็รถน้อย รถน้อยไม่มีคู่แข่ง ก็คือว่าแหละ พอคู่แข่งไม่มีก็ เขาเรียกว่าไม่มีตัวเลือกเราก็ต้องยอมเนาะแต่ถ้าพื้นที่ไหนที่ รถเกี่ยวเยอะรถเกี่ยวหลาย เขาก็อาจจะมีการ ตัดราคากัน ก็เป็นผลดี กับไป เกษตรกรชาวนาเนาะ มันอยู่ที่พื้นที่ด้วยพี่น้อง ก็ ไม่ว่ากันเนาะเราไม่ใช่ เขาเรียกว่าเฮาบ่มีรถเกี่ยวเฮาก็ต้องยอมคือว่าแหละ เฮาก็ต้องยอม เขาเรียกเท่าไหร่เราก็ต้องให้พี่น้อง แม่นบ่ล่ะถ้าเราไม่ให้เขาเราไม่ยอมเขาก็ <laughs> จะเกี่ยวมือเองแม่นบ่ ถ้าเกี่ยวมือเองก็ เหมือนที่ผมสัมภาษณ์ไป วันละ500พี่น้องวันละ500วันละ600วันละ500วันละ600ก็ต้องเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำอีกเด้ เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำอีกเด้ เช้าข้าวเที่ยง ตกเย็นมาก็ต้องมี น้ำยงน้ำเย็นอะไรให้เขาเด้ไม่ใช่ว่าจ่ายจบเด้บ่แม่นเด้พี่น้อง แต่อันนี้นี่ไร่ละพันก็จริง มันออกมาเป็นเม็ดเลยพี่น้องมันออกมาเป็นเม็ดเลยเด้ มันอยู่ที่ ไอ้ค่านิยมแต่ละพื้นที่เนาะผมคิดว่า ถ้าไปแถวไอ้ทางบุรีรัมย์กะถ้าเกี่ยวไร่ละพันแถวนั้นกะ คือสีบ่มีงานพี่น้อง แต่อันนี้มุกดาหารเขาเคยเกี่ยวราคานี้เนาะ แล้วอย่างมันก็คือมันรถมันบ่ค่อยมีพี่น้อง บ้านผมปีนี้ก็ ปีเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยมีแค่คันเดียว2 คันพี่น้อง แต่ปีนี้นี่ น่าจะประมาณ4 คัน4 คัน5 คันละมั้ง แต่เดี๋ยวรอดูเพราะว่าพอราคามันก็ลงเรื่อยๆแหละผมคิดว่านะ เพราะว่าเมื่อไอ้รถมันเริ่มเยอะขึ้นนี่ ยังไงยังไงมันก็ต้องมีการตัดราคากันแน่นอนอยู่แล้วแหละแม่นบ่ล่ะเพื่อที่จะ หางาน แม่นบ่มันก็เป็นเรื่องดีสำหรับไอ้ ชาวนา ที่จะเขาเรียกว่า อาจจะได้เกี่ยวถูกลงหรือเปล่านะ <laughs> แม่นบ่บางทีนะรถเยอะอาจจะไร่ละพันเหมือนเดิมก็เป็นได้เนาะ ก็ ไม่ว่ากันแล้วแต่พื้นที่ มันยังไงล่ะคือ เขาเรียกว่าค่าครองชีพเนาะ ค่าครองชีพแต่ละพื้นที่มันบ่คือกันเนาะ คือจั่งเนื้อหมูนี่พี่น้อง เนื้อหมูอยู่ที่มุกดาหารนี่ กิโลละ 100 กว่าเด้พี่น้อง กิโลละ 100 กว่า แถวอำเภอหนองสูงนี่แพงคักพี่น้อง แพงทุกอย่างพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นค่าเกี่ยว ค่ากับข้าว ค่าอาหารซุมนี้เนี่ยแพงพี่น้อง อย่างเนื้อหมูนี่ อยู่แถวบุรีรัมย์นี่ กิโลละ 100 กิโลละ 100 กิโลละ 120 แพงสุด 130 แต่ว่าแถวอำเภอหนองสูงอะ แถวตลาดนะพี่น้อง ไปถามเบิ่งโลด มีแต่ 180 190 พี่น้อง เพราะนั้นน่ะ มันค่าครองชีพมันแพง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแพงเพราะอะไร ทั้งๆ ที่ <laughs> มันเป็นประเทศไทยคือกันเนาะ ถามว่าคนมุกดาหารรวยไหม ถึงได้จ้างรถเกี่ยวแพงขนาดนี้ ค่าครองชีพสูงขนาดนี้ บ่รวยดอกพี่น้อง ไม่มีใครรวยพอๆ กัน มันส่วนมากนะผมว่ามัน เขาเรียกว่า มันขึ้นหน้ากันพี่น้อง ขึ้นหน้ากัน อวดกัน โชว์กันหรือเปล่า หรือไม่ก็อาจจะเป็น คือจั่งไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ ค่าเกี่ยวเนี่ยที่มันแพงอ่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะรถน้อยด้วยพี่น้อง คิดว่านะ หลักๆ เลยอาจจะเป็นเพราะรถน้อย เพราะว่าถ้ารถเยอะนี่ มันไม่น่าจะแพงขนาดนี้ คิดว่าเนาะ แต่ก็คือว่า คือเราก็เข้าใจเขา เขาก็มีค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันค่าอะไรอีกเนาะ แต่ก็คือว่าแหละ บางคนก็บอกว่า โอ้ย 600 600 700 นี่ก็กำไรขี้แตกแล้วเพิ่นว่า แต่อันนี้นี่ ไร่ละ 1,000 นี่ <laughs> กำไรนี่คือสิได้ฮากออกเพิ่นว่า <laughs> ก็ว่ากันไปเนาะ เราก็ไม่มีรถเกี่ยว เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจ่ายอิหยังแน่ เขาเสียอิหยังแน่ แต่ถ้าว่า ถ้าเกี่ยวไร่ละ 500 600 มันขาดทุน แล้วพวกอื่น จังหวัดอื่นเขาคือเกี่ยวได้ เขาคืออยู่ได้อยู่ซั่นนะ แม่นบ่ ก็แล้วแต่แนวคิด แล้วแต่มุมมองเนาะ สำหรับไอ้ค่าเกี่ยวแต่ละพื้นที่บ่คือกันพี่น้อง มันบ่คือกัน ก็เราชาวนาก็ต้องยอมรับพี่น้อง ต้องทำใจยอมรับ เขาเรียกไร่ละ 1,000 เราก็ต้องจ่าย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่มีรถเกี่ยวพี่น้อง <laughs> เนาะ ฮะ โอเค ประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวมันจะยาว เล่าสู่กันฟัง สำหรับไอ้ค่าเกี่ยวที่มุกดาหาร ไร่ละ 1,000 พี่น้อง ไร่ละ 1,000 ขาดตัวพี่น้อง ไร่ละ 1,000 ขาดตัว <laughs> ไม่มีต่อรอง ห้ามมีต่อรอง ไร่ละ 1,000 ก็ต้องไร่ละ 1,000 อ่ะ โอเคครับผม